ใส่น้ำมันแล้วอู้สีห้อนเนาะบัดที่นี่อันนี้เป็นอันปลาดุกฟูนี่ปลาดุกฟูผัดพริกขิงโบ้เลยสมันแต่เลยของครัวไทยไทยไทยทูยูเลยสมันแต่นี่เบิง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 ไปสั่งเพิ่นเด้อนี่อุ่นบ่อุ่นก็กินได้อุ่นก็กินได้แต่ยายชมพู่มักกินฮ้อนๆก็เลยสิอุ่นเดี๋ยวเอาใช้เตาก่อนเดี๋ยวน้ำมันมันสิเดือดก่อน ผัดเลย โอ้ย เลิศสมันแต่นบ่ ป้าได้หลายตลอดเนาะ เนาะ ได้หลายเนาะถุงหนึ่งอ่ะโบ้เลยสมันแต่นเลย ไปสั่งเลยครัวไทยไทย ไทยทูยูป้าดอกพริกเป็นหน่วยๆเลยเป็นตะเผ็ดแท้ ผัดให้มันห่อนสิกินกับข้าวเหนียวได้นี่ เออกินกับข้าวเหนียว กินเป็นแบบว่ากับแก้มก็ได้เด้กับแก้มถ้าผู้ใดกินเหล้ากินเบียร์จังซี่นะแต่ยายชมพู่บ่กินยายผู้กินเหล้ากินเบียร์บ่เป็นกินเป็นตะกับเลยจะแม่นจันเลยโบ้ยนะ ผัดให้มันห่อน บัดนี้ข้าวเหนียวคุยบัดที่นี่โอ้ยพี่น้องเอ้ย กินข้าวสวยก็ได้ กับผักหลายๆเนาะกับผักหลายๆนะ หอม หอมปลาดุกฟู ยามเอามาผัดมันหอมปลาดุกฟูอะไรสิจาม <laughs> กินฉุนคุมเฮียนอยู่ <laughs> เนาะแล้วเสร็จมันแต่ไหนแล้วสิจามพี่น้องมาโอ้ แล้วเสร็จมันแต่เลยพี่น้องเอ้ย กินกับข้าวเหนียวกินกับข้าวสวยกินกับเป็นกับแก้ม เป็นกับแก้มกินกับเหล้ากับเบียร์เห็นบ่ <laughs> แล้วเสร็จมันแต่เลย แต่ยังผู้กินเหล้ากินเบียร์บ่เป็นเนาะ กินเป็นตะกับนะโอ้พี่น้องเอ้ย ไปมันสุกแล้วมันฮ้อนแล้วบัดทีนี้ไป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  สีสันน่ากินบ่เทเลยเนาะ โอ้เลยสมันแต่ไหนพุ่น โอ้ โอ้ยบาทที่นี่เบิ่งเอาเบิ่ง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 เลยสมันแต่เลยปลาดุก ผัดพริกขิงโอ้ยหอมเขาดังห่วยห่วยเลยสิจามพี่น้องพุ่นน่ะเบิ่งเอาเบิ่งเอาโอ้ยเลยสมันแต่เลยพุ่นน่ะแอดไปหาลาวเด้อครัวไทยไทย ไทยทูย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 ูเพิ่นมีอาหารหลากหลายอย่างเพิ่นขายสปะสเปกสักกระเบือยันเรือรบขายทุกอย่างเลยขายอาหารอีสานอาหารใต้อาหารเหนืออาหารบ้านเฮาโอ้ยมันเลิศสมันแตนแอดไปหาเพิ่นเด้อจ้าเด้อครัวไทยไทยไทยทู ยูขยักอยู่ดีกินแสบเลือดสมันแตนนี่พุ่นน่ะพุ่นน่ะ เบิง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 อันนี้เป็นผัดเผ็ดปลาดุกมาปลาดุกผัดพริกขิงกับผัดเผ็ดปลาดุกเนาะบ่ปลาดุกผัดพริกขิงหิมะบัดที่นี่ลุยพี่น้องลุยเจ๊พี่น้อง วันนี้จ้าพี่น้องสุขุสุขสบายดีกันบ่จ้าคอยก็สบายดีอยู่บูเลิศสมัยแต่นเลยหิมะกินปลาดุกผัดพริกขิงวาสนาโบยจากครัวไทยไทยไทยทูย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 ูเห็นบ่มีตัวอย่างให้เบิ่งนี่บ่มีตัวอย่างให้เบิ่งว่าฉันมีอันอีหยังก็ล่ะมีในถุงให้เบิ่งเห็นบ่นี่ ปลาดุกผัดพริกขิงนี่บ่มีถุงหนึ่งได้หลายค่ะนี่ถุงหนึ่งอ่ะบ่ เลือดสมัยแต่นเลยครัวไทยไทยไทยทูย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 ูบ่ add ไปหาเราในเฟซบุ๊ก add ไปหาเราครัวไทยไทยไทยทูยูปลาดุกผัดพริกขิง เพิ่นมีอาหารหลากหลายอย่างขายนะคะ อาหารไทยอาหารอีสานอาหารปักใต้ มีทุกอย่างมีขนมมีอุ้ยหลายอย่างมีเข้าไปหาท่านเลยนะคะ ที่ Facebook เลยค่ะ พูดไปพูดมาน้ำลายก็จะไหล เพราะว่ามันหอมเตะจมูกมันเหม็นทั่วบ้านเลยค่ะ เหม็นกุ้มบ้านเลยค่ะ <laughs> วันนี้ยายชมพูจะกินกับอะไร วันนี้ยายชมพูจะกินกับข้าวเหนียว ข้าวเหนียวนะคะข้าวเหนียวขาดไม่ได้ก็คือข้าวเหนียวเคยกินบ่ อัน ผัดเผ็ดปลาดุกอะ ผัดปลาดุกขิงอะผัดอีหยังก็แล้วลืมชื่อ <laughs> เดี๋ยวขอ่านชื่อก่อนเนี่ย ปลาดุกผัดพริกขิงนะครัวไทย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 ทูยูยู <laughs> ปัญญาจากปัญญาไออย่างนี้ปะเลือดเสมันแตนเลยเนี่ยถุงเนี่ยมี250กรัม ถุงเนี่ย250กรัมเก็บได้ไว้60วันบ่เก็บรักษาไว้ได้60วันกับเดือนหนึ่งพอดีเก็บไว้ได้เดือนหนึ่งบ่เก็บไว้ได้1เดือนนะขาพี่น้องสุกูซูคนเสียงคนใหญ่ไอเห็นบ่แบบว่ามันฉุนไหมจ้าคอยกินน้ำหรือยังเชียโชคดีจ้ะพี่น้องสุกูซูคน มันฉุนเพราะเป็นเครื่องพริกเครื่องแกงเครื่องผัดพวก กระเทียมหอมเกียวใบบักกูดอย่างอยู่ในนี่แม่จ้าบัดนี้บักพริกบักหยังสินะมันแบบมันฉุนบัดที่ฉุนกุ้มเฮียนอยู่โอ้ยค่อยหลังเลือดแม่แตนคือเก่า สิคุยเลยได้บัดทีนี้โอ้ยลืมเป่าคาถามหานิยมก่อนเพียงให้แฟนคลับหักแฟนคลับหลงลงมาหายายจะปูลงแล้วหาทางออกบ่พอเด้อสาธุเพียงเบาเลยมันจันเลย คาถาแฟนคลับหักแฟนคลับหลงเบาคุยบัดทีนี้เคยกินบ่อัน ผัดเผ็ดปลาดุกกับข้าวเหนียวบ่เคยกับหิมะ ผัก แซ่บ มันเลิศ เผ็ด ผู้ใดมากินพริกก็กิน ผู้ใดกินพริกได้ ยังผู้กินพริกไม่ได้ เผ็ด กินน้ำแสบท้อง มันเลิศนะโอ้พริกนะ โอ้ถุงเดียว ถุงเดียวหลายๆค่ะคุณเต็มถาดเลย อุ้ยคุยคำยังไง มันแสบ บ่ต้องอุ่นก็กินได้อุ่นก็กินได้แล้วแต่ถนัดเนาะจ้ะเนาะ กินแก้มเรา แก้มเบียร์ เขามากินกับข้าว มันเลิศ มันเลิศแซ่บคุยเขายังไงโอ้กับพริกเนี่ย เก็บรสพริกไปโบ้ยคำใหญ่ค่ะ เอามาจากคำมันแซ่บดิ เวลาเขาอุ่นน่ะ เขาก็ต้องปรุงเครื่องอย่างเลยมันเครื่องมันปรุงมันสำเร็จมาแล้วมันแซ่บเนาะ มันเลิศ ทำยังไง ทำยังไงวะ แซ่บ ผู้ใดอยากกินอยู่ดีกินแซ่บ แอดไปหาเพิ่น ครัวไทยๆ แซ่บ เพิ่นเฮ็ดกับข้าวแซ่บครัวไทยๆไทย to you ครัวไทยๆไทย to you เนาะเลิศสะแมนแตนเลย เฮ็ดกับข้าวแซ่บ ถ้าผู้ใดอยากสวยอยากงามแอดมาหาไอ้ผู้ขายครีมเอ้า ครีมไปใส่โอ้ยลืมมาครีมมา ลืมมาครีมมาโปรโมท เลิศสะแมนแตนเลย แซ่บ เบิ่งข่าวมื้อเช้าเนี่ย เที่ยง นั่นก็ จำบ่ได้ สมุทรสาครบ่ สมุทรสาครโควิดระบาด ตรวจเจอมื้อละ500คนสั่นเอาปากที่โตคือหลายแท้ แรงงานต่างด้าวมันหลายคนเนาะ พม่าหลายโพด เลิศ มันจะล็อกดาวน์เรื่องเมืองไทย แถวนี้สมุทรสาครถ้าจำชื่อผิดก็จะด่าเนาะ เพื่อนคนหนึ่ง บ่ออกอาการ บ่เจ็บไข้ได้ป่วย เพิ่นไปซุ่มตรวจเพิ่นตรวจพ้อ น่ากลัวเนาะ โรคอีหยังบ่ฮู้บ่เจ็บไข้ได้ป่วยก็ฮู้ว่าเป็นโรคก็คนละเงิน เป็นตาย้าน ได้ก็สู้ๆเลือดสิแม่นแตนคือเก่าน่ะเอ้า อยู่ดีกินแซ่บเก่าเอ้าเห็นบ่ แซ่บ แต่ว่าก็ว่าโรคหยังก็บ่เป็นตาย้าน โรคโควิดก็บ่เป็นตาย้านเท่าโรคอันนี้ โรคหยังพวกเจ้าฮู้บ่ แล้วเขาอื่นเนาะ โรคซับจาง โรคซับจางเป็นตาย้านบ่ อีหลีเด้ โรคซับจางโอ้เป็นตาย้านครับ บ่ เลือดสแมนแต่เลยโบ้ย นี่ก็สู้ๆ อยู่ทั้งอัน อยู่ทั้งไหนก่อนทั้งโรสเตเวลทั้งอัน ทั้งไหนก่อนทั้งออสเตรเลีย ไปทั้งคุณอ่ะข้อยก็ลืมคือกันข้อยเป็นคนขี้ลืม ก็ระบาดหนักคือกันแต่ว่าทั้งตุกข่อยบ่ระบาดแล้ว ทั้งตุกข่อยบ่มีแล้วมันล็อกดาวน์2เที่ยทั้งตุกข่อยล็อกไปล็อกมาโควิดมันหายเลยมันย่าน แต่กับเวลาออกข้างนอก ต้องใช้อันผ้าปิดจมูก แต่ออกไปข้างนอกก็ต้องใช้แต่ว่าเวลาไปย่างห่างไหมเขาไปในข้างในใส่ผ้าปิดจมูก ที่ตุกข่อยอยู่น่ะวิกตอเรีย แต่ว่าโควิดบ่มีแล้ว สมัยก่อนทั้งทุกคน ล็อกดาวน์ ออกจากบ้านเกิน5 กิโลก็บ่ได้ ล็อกดาวน์เพิ่นเอาแบบเข้มงวดนะ แต่เดี๋ยวนี้บ่มีแล้ว เพราะเพิ่นเข้มงวด แก้ไขโอ้บักพริก อย่าลืม เนี่ยผู้ใดอยากอยู่กินดีกินแซ่บ ไม่ต้องไปสนใจมันดอกโรคภัยไข้เจ็บอ่ะ บ่ บ่แม่จ้ะ ปลาดุก ปลาดุกผัดพริกขิง แซ่บ มันเข้ากันคัก กับข้าวเหนียวกับผัก ไปสั่งนำลาว เข้าไปในเฟซบุ๊ก พิมพ์คำว่า ครัวไทยไทย หรือไทยทูยู มันมีสองช่อง มันเป็นพี่น้องกัน ช่องหนึ่งครัวไทยไทย อีกช่องหนึ่งไทยทูยู มันมีกับข้าวขาย มันเฮ็ดแซ่บเนาะ ผัดปลาดุก ผัดหยังก็ ปลาดุกผัดพริกขิง มันเลิศ มันเลิศสะแมนแตน แซ่บ